And our goal is not enough.
เคออกกำลังกายเสร็จก็ว่างพอดี
โอ้ อิจฉาพวกที่มันกินแล้วไม่อ้วนว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยแค่จัดระบบจัดระบบการกินโอเคก็รอแล้ว
นี่มึงถามพี่มึงถามพี่นายได้กูกูแดกแล้วเป็นไง
ไอ้เหี้ยมีแต่ก้าง
กูอยู่ กูกูอยู่บ้านมันอะหรืออยู่บ้านตัวเองกูแดกข้าวโคตรเยอะอะแดกเป็นกองอะ กูยังอยู่เท่าเดิมเลย
แบบ
เรียกว่าทรงเนี่ยไม่ออกแล้วทรงเนี่ยรอเรียกอย่างเดียว
ตำผ่านตำรวจคือตำรวจเรียกทุกด้านนะ
อืม เฮียไปกันสองคนโดนเรียกประจำอะ
ผมเนี่ยแบบไอ้เช็คก๋วยเตี๋ยวครึ่งชามนี่เตรียมมหากาพย์แคลอรี่ได้เลยอะ
เออ
ผมผมแท็กพี่ไปแล้วนะ ในในใน story
จากไอเลนไปแล้วด้วย
เอ้ยแบนไอโคไปแบนไอโคไป
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรของพี่เนี่ย
เออ
อะไรวะ
กูจะให้มันแบนแคสกูจะเล่นคาเวล่า
อ๋อ
โอ้นี่การแบนแบบสองร้อยไอคิว
ใคร
ขอบคุณสำหรับสิบห้าดาวครับมอนเตอร์ไอเฟก
เฮ้ย
เจ็ดเค
เย็ดเคสิบ
สิบห้า
เยเก
ห้าดาวมาแล้ว
ดาว
้
อ่ะเอ้ย
เท่าไหร่วะสิบห้าดาว
มอนเตอร์เอฟเฟกคือบิ๊กอะพี่รู้ป่ะ
ดาวหนึ่งก็ยี่สิบบาทแล้วอะ
เฮ้ย
มอนเตอร์ไอบิ๊กกับ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เบบี้กับมอนเตอร์เอฟเฟก
ใช่เหรอเฮ้ย
ใช่เปล่าวะ
ดาว
ทำไมห้าดาวมันห้า
ไม่ใช่
ดาวหนึ่ง
ดาวมันสิบบาทไม่ใช่เหรอ
เออห้าดาวมันสิบบาท
ไม่ใช่ ร้อยดาวเท่ากับหนึ่งเหรียญ
หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญเท่ากับสามสิบบาท
ดอลลาร์
เนี่ยว่าต้าแท็กมายังไม่เห็นแท็ก
ใช่
อ๋อ
เลย
ก็ประมาณ
แท็กแล้วพี่ลีพี่ลี
ยังไม่ถึงบาทยังไม่ถึงยังไม่ถึงสามสิบเลย
โอ้โหขอบคุณยี่อีกยี่สิบห้าดาวนะครับมอนเตอร์ไอเฟก
พี่ลี message เลย
เรา
ไกลแล้วตาแทนตาแทนใกล้แล้วใกล้แล้วตาแทน
เจ็ดเค
ตะแทนนี่แบบกราบแทบเท้า
หนึ่ง
กูว่า
นี่อะไร
เฮ้ยพี่จะได้พี่ตัวพี่ตัวพี่ฮาร์ดบีทพี่ฮาร์ดบีทพี่ฮาร์ดบีทโอเค
กลับ ตอนแรก
เอ่
ผมกลับไปเมน
อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่น
กูจะกลับไปเมสเลตแล้วพี่
ขอบคุณอีกสิบห้าดาวครับโอ้รักมากเลยคนนี้
เอาไม่เอา เฮ้ย ห้าสิบห้าสิบดาวแล้วเนี่ย
เออ
มาไวออกไวออก
น้องรักเลยคนนี้ เดี๋ยวถือ defuse เอง พี่จะพี่จะไม่ทำให้น้องผิดหวัง
นี่เอาความมั่นใจมาจากไหนวะวันเนี้ย
ไอ พี่นาย ไอจังหวะไอจังหวะที่ที่ว่าผมยิงหัวพี่ตอนพี่แหลกอะใครเล่นลิชั่นวะ
อืม อ่าพี่ตะไคร้
ทำไมเขาไม่ดูข้างหลังเขาไม่ฟังเสียงเลยวะ
เดี๋ยวนะใครใคร
ไม่พี่บอกแกแล้วว่าข้างหลังเข้าแต่แกดูข้างหน้าอยู่ไง
ใคร ใครเล่นแคส ตอนเล่นเอ่อไซเบสมันเนี่ย
พี่กูบอก
เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวไอตอนผมเล่นไอคิวผมไปยี ย่อใส่หน้าใครวะแคทอะ
เบนเมนเบนเมนเบนเมน
ผมไม่งไปย่อใส่หน้าเขาเฉยเลยแบบ
เยเกอร์
ไอ้เมื่อกี้ไอ้ตอนที่ไอ้ตอนที่โดนทีมอตายอ่ะถ้าเกิดเห็นทีมอก่อนอ่ะคนข้างล่างน่าจะไม่รอดหมดเลยนะ
Drone has located a bomb.
ดูทรงไม่มีใครไม่มีใครสนใจข้างบนเลย
กูวิ่งขึ้นมาแล้ว
แอดกับแอดกับไอ้จะเข้าตายไปแล้วหารอยตีน
เฮ้ยเฮ้ย
ผมเนี่ยจะเข้า
ไม่เจอ
กูแหลกกูแหลก
กู กูวิ่งขึ้นมาแล้วพี่ประเด็น
โอ้
Insertion in ten
ไอ้
ไม่
seconds.
เหี้ยเอ้ย เคมอระเบิดต่อหน้าเลย
ที่จริงอ่ะ ที่จริงอ่ะไอ ไม่ต้องย่อเข้ามาก็ได้เว้ยเพราะคนส่วนใหญ่อ่ะเวลาเล็งอ่ะมันจะเล็งระดับย่อเว้ยก็
Insertion in five seconds.
คือเหมือน
You found a bomb.
ครับ
เมื่อ เมื่อกี้ได้ยินเสียง
Make your way to its location and defuse it.
แอดวิ่งขึ้นมาอยู่แล้วแอดก็หยุดย่อไม่รู้ใครเล่นนะก็เลยเล็งลองเล็งระดับหัว
เล่น
ทำไมไม่มีสีแดงขึ้นวะ
เอาผมก็ขึ้นพี่
ได้ อ๋อเหรอ
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
อ๋อเซิร์ฟเซิร์ฟ
สุดยอดแล้ววันนี้เล่นดีกันแล้ว
เฮ้ยวับ
ยิงกันได้
เฮ้ยแหลก
เออว้าว้าเหมือนกัน
ไอ้เชี่ยฟิวอะ
เอามันมันเป็นทุกคนเหรอนึกว่าเป็นของพี่คนเดียว
ฟิวว่าอึด อึดจริงเลยจังหวะ
เฮ้ยวับอีกแล้วไอ้เหี้ย
เออว้าว้าไอ้เหี้ยว้าว้าไอ้สัตว์เอาว้า
เฮ้ยวับเอาเฮ้ย
ผมก็วาร์ปเซิร์ฟเซิ
เดี๋ยว
เหี้ย
ร์ฟเซิร์ฟ
ถ้าคุยพี่พรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่คุยด้วย
ไอ้โอโอ
เดี๋ยวพี่ไปนอนกันละง่วงว่ะ
เคาะไปดิเคาะไปดิเคาะไปดิ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
โอไอ้เหี้ยกูเดินออกจากต้นไม้ไม่ได้ไอ้สัตว์
เฮ้ยเซิร์ฟวับ
ลองรถด้วยนะสัตว์
เอาวาบวาบวาบ
กูเดินต้นไม้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
วาบ
ไปละสวัสดีเป็นที่ทุกคน
เออเออ
เฮ้ยเซิร์ฟวับเฮ้ย
สวัสดีพี่
ครับ
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยออกจากต้นไม้ไม่
การแดกขาปากกาเคมีมาดมเล่น
เออวาร์ปไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้
cover หน่อย cover หน่อย
Drop the defuser. The defuser is now secured.
สัตว์ เฮ้ยอุ้ย
แผ่นได้แผ่นเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วแพ้เสร็จยังวะยัง
เฮ้ย ผมยังเข้าไม่ได้เลย
แบบยังผมยังไม่แพนเลย
อะไรบายตาย
แผ่นได้แผ่นเลย
ไปเลย
ครบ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 
เล็งข้างหน้าประตูโอ้
เอา
Defuser is active.
อ่ะแล้วเอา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 
โอ้ ย
สวยสวยยิงผมอีก
เอา
Op four last stop standing.
ตาย
โอเครันเอาอยู่รันเอาอยู่ไม่ต้องห่วงอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
ด็อกสด็อก spawn peek ด็อก spawn peek
กลับเข้าหน้าต่างไปแล้ว อยู่ชั้นหนึ่ง ล็อกล็อกล็อกบันไดล็อกบันได
ถอยถอยเชฟเชฟ
ของผม
สวย
Op four neutralized. Mission
ลา
ต่อให้
success.
ช็อตว่ะ
เซิร์ฟกูวับเลยไอ้สัตว์
ไม่อย่างว้าแบบ
ร้านช็อตเฮียอะไรกูเดินไปก่อนไอ้สัตว์
เดินเดินมันไม่เท่าไหร่อะพี่จะเดินไปว้าไปโอ้
ต่อให้เซิร์ฟวาร์ปเลยมาดิต่อให้เซิร์ฟวาร์ปเลยอะดิต่อให้
แหลกกอทีมไอ้เหี้ย
เหี้ย
พี่แทนผม
ฮะ
เอาวันนี้เละ
ฝากตัดไฮไลท์ตัดไฮไลท์ตอนตอนแพ้เมื่อกี้มาให้หน่อยนะ
เอาเลยวันนี้เลยไม่ไปเรียนเหรอ
ตอนที่ผมเล่น ตอนที่ผมเล่นอัลเลบายอะ
ของแมตช์นี้เหรอ
จบตานี้ไป
อ๋อ
แมตช์เมื่อกี้
เออเออชมเออชอบเลยชอบเลยชอบช่วงนั้นนะช่วงช่วงพีก็โอ้โห อื้อหือหลบเหี้ยแมทริก
ขอบคุณสำหรับห้าสิบดาวครับมอนเตอร์ไอแซค
ปืนพกอะไรเหี้ย โอเคครบแล้วมั้งร้อยดาวเนี่ย สามสิบบาทมาแล้วอ่ะ
แทนรวยแน่รวยเละ
มันบอกมันมันไม่เชื่อเว้ยว่าเราแหลกอะ
โอ้โหเหี้ยแหลกจริง
แต่จริงเมื่อกี้
ผมไม่แตก
คือมาดูย้อนหลังใน
เหี้ย
stream ได้นะแม่ง warp
วาร์ปจัดเลยอะ
เออ
บอกเลยว่า stream อยู่
แม่งถาม เมื่อกี้แม่งถามว่าเราเราแหลกจริงเหรอ
We need to
แหลกจริงจริง
ไอ้เหี้ย แหลก
locate a bomb.
แหลกแหลกแต่เออแหลกแต่แหลกชนะ
เหรอ
ไซส์เดิมไซส์เดิม
โอ้แหลกอีกแล้วไอ้เหี้ย
เบนเมนเบนเมนเบนเมน
ปากแดง
ขึ้นอีกแล้วเป็นไม่เหมือนเดิมมีมิล่า
ด็อกแบนดิต ไอ้เชี่ยวับ
โอ้ยเหี้ยโดนโดนวาร์ปโดน
อ๋อ
โอ้ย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 
วาร์ปไอ้สัตว์เอาเอา
อ๋อ
ผมว่าฝั่งที่ได้เปรียบเรื่องวาวน่าจะเป็นฝั่งบุกมากกว่า
เอาไอ้เหี้ย มึงยิงมึงยิงเน็ตปะเนี่ยไอ้เหี้ย
Drone has located a bomb.
เฮ้ยผมหายแล้วผมหายแล้ว
ไม่ได้
ยังไม่หายเรายังแดงอยู่เอ้าไอ้เหี้ยโดดตั้งนานแล้วไม่ขึ้น What the fuck
ขอบคุณอีกสำหรับ ยี่สิบห้า ดาวนะครับ น้องรัก จริงๆคนนี้
Ten seconds to insertion.
อืม
มอนเตอร์ไอเฟกว่ะ
Five seconds to insertion.
ก็มาดิครับ
Proceed to bomb's location and defuse it.
cover หลังให้หน่อยฮะล็อก
ยัง
spawn peek
ยังยังโอ้วาร์ปอยู่นี่วาร์ปโอ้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 
โอ้ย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 
โอ้ยวับ
โอ้ยโอ้ยบักบักบัก
โอ้ยเหี้ยออกจากต้นไม้ที
โอ้ย
โอ้
เดินไม่ไปเดินไม่ไป
แล้วทำไมกูเดินที่เดิมวะไอ้เหี้ย moonwalk กันชัดไอ้ โอ้
คือกูปวดหัวมากเลย
อ๋อ
เอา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 กดวิ่งเอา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  กูอยู่ไหนนี่
มีแหลกยับเลย
โอ้ไอ้เหี้ยแป๊บนึงวาร์ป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 ไอ้เหี้ยโอ้
เอ้า
โอ้ย
โอ้เซิร์ฟเน่ามากไอ้เหี้ย จริงโอ้โห
เอ้า
เฮ้ย spawn เปล่า spawn เปล่า
เหี้ย
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบัก
ถ้าดูถ้าดูตัวพี่รู้สึกเลยอะตอนเนี้ยดูตัวพี่ได้โอ้โหแบบอือหือ
ปอให้อยู่
อือหืออือหือ
คือแบบ
โดนเปิดวะ
แม่ง รัวๆเลยเย้
โอ้ยกูอยู่ไหนเนี่ย
spawn spawn ต้อง
โอ้ยแหลก
spawn
เอ้าผมยิงไม่ออกอ่ะ
โอ้โห
ดูโดนดูโดนผมได้ดูโดนผมได้ดูหน่อย ไป
Located a bomb.
ล็อกไปแล้ว เซิร์ฟโคตรเน่าเลย
เนี่ยพอเล่นพอเล่นไอ้นี่มามันจะเป็นอย่างเงี้ย
กูอยู่
น้องรัก
One op four remaining.
แพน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 
เสียงตีนใครวะ
cover cover
ครบอยู่ครบอยู่
ดูห้องวายดูห้องวายอยู่ดูอยู่ห้องวายอยู่ห้องวาย
เห็นแล้วเห็น แล้ว
At all costs.
อย่าอย่า
ห้องไหวที่ไหนอะ
Op four
อ่
ห้องวาย
eliminated.
า
โคตรแหลกเลยยิบหายวาร์ปอ่ะ
พี่อยู่ ไม่ได้ไม่ได้อยู่ห้องไว้
สัตว์
นี่ไงอยู่ข้างหน้าพี่
ขนาดแหลกนะเนี่ย
เนี่ย
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
อ๋อเหรอพี่ไม่รู้ว่ารู้สึกว่าได้ยินเสียงอยู่เดินตามหลัง
ไม่ใช่แหลกไอสัตว์ไอ้โขนหน้าไอ้
โอ้
ขนาดแหลกนะเนี่ย
เหี้ย
ดี
ไอ้เชี่ยขนาดพวกกูแรกอะเนี่ย
ต่อให้
แหลกเอากูเล็กเฉยเลยพ่อเอ้ย
ได้
ไอ้เหี้ย เล็กขา
จบละ
จุดทูนะ
ขาลาย
จุดทูนะ
อะไรวะจุดกูอะไรวะ
นี่ไงมึงไม่เห็นกูเล่นว่ากูเล่นตัวอะไร
โอ้โหเอาแล้ววะ
อ๋อโอ้เหี้ยแล้ว
ตายเตรียมตาย
ขอบคุณสำหรับยี่สิบห้าดาวอีกยี่สิบห้าดาวนะน้องรัก
ตาแทนมาว่าตาแทนมีตังค์แล้ว
โอ้
มาแล้วมา
ตาแทน
โดนเน็ต
แล้ว
แบต
รัวๆว่ะ
เอ้ย
แต่แทนบอกมีตังขอแฟนแต่งงานแล้ว
ไม่เดี๋ยว
อะไรอ่ะมีคน donate ให้เหรอ
เดี๋ยวช่อง YouTube สักล้านวิวเดี๋ยวกูจะแบ่งพวกมึงทั้งหมด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอ้าวพูดแล้วนะ
เฮ้ย
เยสมีคน donate ให้ว่ะ
เอาพูดแล้วนะ
เดี๋ยวนะล้านเดี๋ยวกูพูดผิด
พี่แทน
เดี๋ยวผมไปสมัครบัญชีให้เลยสักสักร้อยบัญชี
ล้าน subscribe ล้าน ล้าน subscribe นะ
อ๋อ
โอ้โหโอ้โห
ชาตินี้คงไม่มีวันอะ
เอ้า มึงดูมึงดูถูกกูเหรอ
นานๆทีพี่แทนมี donate อ่ะนะ
Need to use your drone to locate a bomb.
<laughs>
ร้อยร้อยได้ได้สามสิบบาทแล้ว
ไม่แหลกแล้ววะเฮ้ยเอาวะ
สี่สิบแล้วมั้งหายแหลกหายแหลกละเอา
ได้เท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหชั่วโมงแล้ว
แหลกอีกแค่ไอ้เหี้ย
คนที่ส่งเขาให้
ว่าเป็น
โอ
เท่าไหร่อ่ะเขาเป็นคนเห็น
จุ
้
นะ
จุจุจุ
โอ้ไอ้เหี้ยเบียดเม็ดเหมือนเดิม
โอ้โหมึงก็ขยันเล่น
โอ้แล้วกูยังแหลกเลยโอ้โหไอ้เหี้ย
Be advised your drone has located a bomb.
ดีละ
มันก็ไม่
แล้วเมื่อไหร่กูจะได้เข้าไซวะ
โอ้โอ้
โอ้โห โอ้โหโอ้
โอ้โดดโอ้
โอ้ย
โห
โอ้ กูเดือดโดดเป็นชาติแล้วอ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ผมโดดลงจากฮอไม่ได้อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ โดนโดนเอ้าโดนกูอยู่ไหนนี่ เอ้าเอ้ามันไม่แหลกฝั่งมันไม่แหลก
โอ้โหเอา
เหรอวะไอ้ที่ถามจริง
Ten seconds.
พี่ผมโดดจากลงจากฮอ
เอ้า
What the fuck
Five seconds before insertion.
เอ้าให้กูโดดบ้างดิเอ้า
ได้เดินปะ
เอา
เหมือนเราจะชนะแรงฟรีๆ
เอ้าเอ้า
Proceed to bomb's location and defuse it.
โดนอะไรของกูเนี่ย
เออเอาเอาเข้าไป
โอ้ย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 
เอาเอา โอ้
เอาเข้าไป
เอา
พี่พี่พี่
โอ้เอาโอ้
โอ้ยโอ้ย
เอาหน่อยเว้ยโอ้
เซิร์ฟเน่าอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ รู้เรื่อง
เอ้ยมัน
คือมันเล่นใต้ดินเหรอ
มันไม่ reinforce เออเพิ่งเล่น
ใช่
ไอ้เหี้ยกู reload กระสุนไม่ได้ไอ้เจ็ดแม่ เอา
เอาไอ้เหี้ยทุบประตูไม่แตก ไอ้เหี้ยไม่ยังไม่ถึงประตูเลยทุบประตูไม่โดน เอา ให้กูทุบประตูหน่อย
มึงอย่ายิงเข้าไปดิ พี่แทน
ไอ้
ฮะ
พี่แทนอย่ายิงเข้าไปดิให้เอเปิดก่อน
เอ้า
แต่ปากีฬามีเอ
You have located a bomb.
โอเคพี่ได้เจาะแล้วพี่จะอยู่ใน site นะ พี่จะเข้า site แล้ว โอ้เข้า site ไม่ได้ไอ้เหี้ยแหลกเกิน
ขนาดแหลกก็ยังยิงโดนหัวน้องๆ โอ้โห
โอ้ โอ้
จุดพูนะ
ไปเลยพี่พี่แคนเข้าเลยพี่แคนเข้าเลยพี่เข้าเลย
ตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้เลยเนี่ย
จุดพูไปแล้วนะ
เข้าเลยพี่พี่พี่แคนพุ่งเลยพี่แคนพุ่งเลย
กูกูวาร์ปชิบหายเลยตอนนี้มึงรู้ป่ะ
แหลกไป
พี่แคนผมโยนสโมกให้อีกลูกนึงแพ้เลยแพ้เลยแพ้เลย
โอ้
เต็มที่เต็มที่เต็มที่
แล้วกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงแฟกเสียงแฟกว้าวด้วย
You have dropped the defuser.
อะไรวะ กูตบประมาณ
Op four last operator standing.
สามทีกว่าจะตายตัวหนึ่งอะตบสามทีรีบายถึงตายอะ
The defuser has been secured.
เอ้า
ไอ้เหี้ยตบสามทีกว่ารีบายจะตายอะไรวะ
Op four eliminated.
ต่อให้กูแหลกเลยไอ้สัตว์ไอ้เย็ดแม่
ไอ้เหี้ยแหลกทั้ง ไอ้สัตว์อย่างแหลก ไม่ว้าบอกตรงนี้
วาร์ปดิพี่แม่งฝืนเดินเข้าไปในไอ้เชี่ยแบบ ขัดใจชิบหายเลยสัส
อุ้ย พี่อะตบอาลีบายไปสามทีสี่ทีได้อะไม่งั้นไม่ตาย
ไอ้เชี่ยแม่งเหมือนความรู้สึกแม่งเหมือนแบบเล่นโทรศัพท์คนแก่อะพี่ว่าจะปะไอ้เชี่ยข้างๆแบบความรู้สึกแม่งเหมือนกันเลยสัสแบบหงุดหงิดเลยไอ้เชี่ยแบบ
ฝรั่งหัวร้อนไอ้เหี้ยฝรั่งหัวร้อน
kitchen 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 kitchen
พวกกูก็หัวเร้อนไม่แพ้กันหรอกไอชิบหายไอ้เหี้ยแหลกขนาดนี้
ไม่ใช่เหรอ ไอ้เชี่ยแบบแม่งแบบแบบอึดอัดอะ
เดี๋ยวนะ ใครเล่น Valkyrie เอ้ยใครเล่น Caveira กูขอเล่นได้ไหม
เออ
พี่จะเล่น Caveira ในฐานะที่มันแหลกขนาดเนี้ยพี่คง interrogate ทันแหละ
<laughs> เอาอะ
มึงอย่าพูดอย่างนั้นดิเลน อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้น
กูเล่นฟอร์สให้ก็ได้วะ
เฮ้ยฝั่งละเฮ้ยฝั่ง ฝั่งเราอาจจะไม่แหลกก็ได้ เดี๋ยว ประเด็นคือทำไมกูฆ่าสี่แล้วทำไมแต้มกูแม่งแค่เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าวะ
interrogate ทีไม่เด้งหลุดเกมเหรอว่าแหลกขนาดนี้
อาจจะเด้งหลุด map ไปเลยก็ได้
Secure the bombs.
เนี่ยไอ้เหี้ยมันยังจะ
เฮ้ย
โอ้
ถามอีกเหรอว่า แหลกหรือเปล่า
Are you all lagging
โอ้โหโอ้ยเฮ้ยหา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 ยแล้วมั้งหายแล้ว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 
เฮ้ยพี่เดินตะแคงดิเฮ้ยพี่
ผมหายแล้วผมหายแล้ว
โอ้ไม่หาย
เดินตะแคงได้อยู่
หายไม่หาย
ไอ้เหี้ยไม่หายว่ะ
เฮ้ยไอพี่ไอพี่เราเดินตะแคงได้อยู่ได้อยู่ดี อ้าวเฮียไม่ปิดบาริเคดให้กูอีก โอ้โหมันโอ้โหเอ้ายูเก้โอ้
อ๋อไอ้เหี้ยกูกูอยู่ไหนเนี่ย
เอ้า
เอา
Advised, a bomb location
เอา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 
อ๋ออ๋ออ๋อไอ้เหี้ย
ได้เลยครับน้องรัก เอ้า
เอาโอ้โหไอ้เหี้ย
เอ้า
เดินเข้าไม่ได้สักทีเนี่ยสัส
Down to ten seconds.
หัวร้อนเลยกู
Down to five seconds.
หัวร้อนตรงตรงที่แบบว่ากูเออทำอะไรไม่ได้เลย
Bomb located by Op four.
เออเนี่ยแหละกูอยู่เนี้ยแหละ มีอะไรเรียกด้วยแล้วกัน
โอ้โหจะกะว่าเอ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 ากระจกพี่ป่ะเอากระจกพี่ป่ะ <laughs> ถือกระจกพี่ป่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ไหวแล้ว ขอนั่งเนียนๆหน่อย มาแล้วบิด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  เออยิงหมดแม็กอะไอ้เหี้ยกว่าจะตาย
เอา
เธอไหม
ขอนั่งพักแป๊บนึงไอ้เหี้ยเฮ้ยหายว่าหายแหลกแล้วหายแหลกแล้วโอ้ยเหี้ยพอสะบัดมาปุ๊บแหลกเลยสัตว์ <laughs> เป็นใครเดินวาร์ปไม่รู้อะ
พี่เนี่ย
เอ้ยผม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 แหลก โคตรแหลกกับพี่
เฮ้ยหายแล้วหายปะโอ้ยเหี้ยกลับมาอีกแล้ว
Be advised, Op four
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วทำไมเข้ามาแล้ว
ไว้
เฮ้ย
อยู่ทาง
โทรหาอะไรกูนักหนา
อยู่ชั้นหนึ่งอยู่ชั้นสองอ่ะ
เอากูไม่บอกว่ะ
อยู่บนหัวพี่ตอนนี้ล่าสุด
ได้เลยน้อง
มันอยู่ไหนพี่
เอา ถ้านานๆทีอาจจะมี
อยู่ข้างบน
พันดาว
อยู่ตรงออก
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มากนะครับ
ไม่รู้อะ หาไม่เจอแล้ว อยู่ตรงตรงต้าน่าจะอยู่หน้าต่าง แต่ได้ยินเสียงชั้นสองอะตอนเนี้ย
ออนปิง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  ลงไปละลงบันไดไปละ
โอเคใช่
ล็อกเคบี
One Op four remaining.
สวย
อุ้ย
เอ้าเหี้ย
อ๋อไอ้หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างเธอไม้เธอไม้
เอาหน้าต่างใช่ไหม ไม่ไม่แหลกแล้วโว้ยกู
เธอไม้เธอไม้ ให้พี่บัตรละละเราไปได้ มันกันได้อะพี่
กันได้
โอ้หัวแตกพี่บาส หัวแตกไอ้เหี้ยพี่
บาส
กูตลกไอ้บาส
พี่โฟพี่วัดพี่บาสพี่โฟพี่บาสพี่โฟ
บัตรไม่หนี
ฮะ
พี่เออเอากูต่อให้พวกกูแหลกเลยไอ้เหี้ย
ไอ้
มึงมึงพิจารณาตัวเองนะไอ้สัตว์
แหลกซับ กูขนาดกูแหลกแล้วแหลกขี้เหี้ย
มึงมึงต้องไปพิจารณาตัวเองกันแล้วเหี้ย
ถือ เมื่อกี้พี่ก็ถือแค่ถือแค่กระจกนะมันไม่ยิง
ก็เอ็ม
ไอ้เหี้ย
วี พีนะครับอืมอืม
มันรู้ไงว่ายังไงก็ยิงไม่ผ่าน
อืม
แหมสัตว์ไม่ต้องขิงหรอกกูไม่ได้เล่นเท่านั้นแหละ
ครับนอนแล้วครับ
โอเคฝันดีน้องเลน
โอเคโอเคไป
บาย
ครับ <coughs> เอาทำไมกูที่สองยังคิวเดียวเอง
โอ้โหเฮ้ยพี่บวกแปด
อ่า
คือเหี้ยอะไรวะ
บวกบวกสิบ <laughs>
บวก
บวกสิบ
what
สิบเจ็ด
ไอ้สัตว์
ไอ้
ว่าทำไมบวกน้อยอ่ะ
มันแหลก
เล่นมาเยอะแล้วมั้งไอ้
And her gold is not enough.